แกงหน่อไม้
นี่แหละ คนทักกูผิดก็ย้อนมึงนี่แหละ
เป็นหยัง
คำแสงวัดพี่
ว่าแต่คำซีได้เลย เออ อ้ายอันนี้ อ้ายอันนี้ สบายดีอ้าย อ้ายคำซี เขาเป็น FC เด้อ อ้ายคำซี ว่าไปจังซั่น
จื่อเจ้าอยู่
เออ ข้อย FC เจ้าได้อ้าย
คำซีติ
นี่ นี่อ้ายคำซีนี่ ข้อย FC เจ้าเด้ออ้ายคำซีว่ะ โอ้
<laughs> สบายดีเด้อทุกคน ทักทายสบายดียามเช้า ยามเช้าหั้นนะ เอาว่าเป็ดก็สิออก มื้อนี้ทุกคน เฮาก็สิพาทุกคนไปเก็บหน่อไม้ ที่จริงแล้วอีแม่ลาวไปเก็บแล้วเนาะ แต่ว่าย่านมันบ่เบิด
มันน้อยเดียว มันย่านบ่อิ่ม มันย่านบ่เบิด
<laughs>
เพราะว่าเราได้ประมาณนี้ ประมาณอันนี้หนึ่ง ถ้วยหนึ่ง
แต่ว่าเฮาเห็นหลายกว่านั้น
คันแกงแล้วได้อยู่ถ้วยใหญ่หนึ่งเนาะ แต่ว่าย่านบ่อิ่มพี่น้อง
บ่าวคำแสงกินเบิดผู้เดียว
แม่น
ก็บ่อิ่ม
มักเป็นพิเศษพี่น้อง เรื่องหน่อไม้
มีเห็ดใส่เนาะ
บ่ได้ออกไปตลาด ซื้อเห็ดแล้วก็ซื้อ
เด้อ ไปค่ะ ก็ซื้อมา
ซื้อกิโล ซื้อเห็ด
กิโลอยู่นี่ถูกเด้ จะหาโต 10 พัน
แล้วก็ไปซื้อ มีเฟซเราอยู่ เราออกไปตลาดก็บอกเราซื้อมา
มันสิปอกไว้อยู่บ่ล่ะเฮ้ย
ที่มาเงาๆ ถ้าได้หน่อหนึ่ง แม่เราบ่เห็นหุง เราบ่เบิดดอก มันหักได้ จีมสัตว์สิรถ เออ
โอ้ย
อันนี้เห็นไหม หักซะ มาดิ อันหนึ่ง เอาเลย
เปียกมัน
เบิ่งสิ เอาเองเบิ่ง
ปอกเลยเด้อ
หาหน่อไม้ยังบ่เป็น
เอ้า
เอ้า
อ๋อ นี่ ข่อยหันหาเป็นแต่หน่อใหญ่ๆ ตัวมันตั้ง หาเป็นหน่อสบาย
พอแล้วปะ มันละยังบอกมันสิ อัน
มันสิแก่บ่ หันนะ เฮ้ย หัน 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 พี่น้อง
ใจเย็นเลย
เออ เออ เอ้ย เบิ่ง ข่อยสิไปหาไง อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เออ อีแม่ได้เอาเสียมขุดเอาเด้อเฮ้ย นี่เด้ เด้ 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 นี่ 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 เอาแหนงๆ มัน เอาเลย สิปอกเอง
นี่ที่เราเอาหมดเลยซ้ำ
นี่แล้ว
นี่เราเห็นเครื่องซ้ำเลย
สามยอด สามยอด ไปอยู่
มีอีกบ่
แต่เราบ่เห็นหุ่งแล้วก็เห็น
แล้วเอาเบิด <laughs> มีอีกบ่ อ้าว น้าบ่าวเพิ่นสิเอาได้บ่ล่ะ อุ้ย อุ้ย บ่เอาตีนมันนำ ไปสามเอา บ่เห็น แหนงอันนี้มันใหญ่เด้เฮ้ย มันก็บ่มีหน่อนางดินเนาะ นี่ก็เห็นแหนงทุกคน เอ้ย นี่แหนงบักใหญ่ ตัวนั้นหาแก่แล้วแหนงตัวนั้นน่ะ อยู่ข้างเทิงพุ้น หาเบิ่ง เออ แหนงมันอยู่เทิงเด้อ ออก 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 นี่ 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 ได้อยู่บ่ เนี่ยเบิ่งแหนงมัน แหนงมันมีแต่ก้านบักใหญ่บักใหญ่เนาะ อึบ อึบ เดี๋ยวมาหาแหนงอยู่นี่ทุกคน อู้ มันยาวเลยเฮ้ย แหนงตัวนี้ ใส่
ได้บักหลายนี่
เออ อ่ะ
นี่
กาแฟก็บ่ปล่อยเนาะ
ได้แล้วเด้ อันถ้วยหนึ่ง เห็นบ่
หาเบิ่งคักๆ นี่ได้อีกเด้นี่เฮ้ย ไปเอาตัวนั้นป่นบ่ เอาไว้เซอร์ไพรส์ ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเฮาเนาะ โอ้ โอ้
ตอนนี้ก็พากันมาปอก หรือว่ามาจักเนาะ มาผานมัน ปอกแล้วก็ผานพี่น้อง เพื่อให้มันได้ ฮะ
ผ่า
ผาน ผานเป็นเปียง เป็นเปียง
จัก ผาน มันคำผานเด้อ
นี่เลยพี่น้อง ได้ คันว่าจักยังเบิดก็สิได้อยู่ประมาณถ้วยหนึ่ง รวมๆ กันพอดีสองถ้วย กับตัวนี้เนาะ ตัวนี้อีแม่หามาเลย หามาแล้วก็ต้มเลยพี่น้อง แต่ว่าได้อยู่ประมาณถ้วยหนึ่งเนาะ ถ้วยใหญ่หนึ่งพุ้นแหละ เฮาก็ไปหามาเพิ่มกันน้องรัต หามาได้จักสองถ้วย <laughs> ย่านบ่อิ่มมันนะพี่น้อง ตาใหญ่กว่าท้อง
ບໍ່ເລື່ອງໜໍ່ໄມ້ນີ້ ເປັນໝໍ້ກໍກິນເບິດນະ.
ມັກເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂອງມັກ ດົນໆກິນເທື່ອໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ແຊບ. ຍັງເດັກ ຄັນວ່າມີເຫຍື່ອມີອັນນັ້ນເນາະ ເຂົາໃສ່ ບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ມັກ ບາງຄົນເຂົາກໍມັກ ໃສ່ກົບນ້ອຍ ຫຼືວ່າໃສ່ເຫັດ ໃສ່ເຫັດ ໃສ່ກົບນ້ອຍ ຫຼືວ່າໃສ່ຈີໂລເນາະ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ລົດຊາດແບບ ຄັກເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຕ້ອງໃສ່ນ້ຳຢານາງໄດ໋ ແລ້ວກໍໃສ່ກະປູ ກະປູອັນ ປາແດກກະປູເນາະ ມັນຈັ່ງແຊບພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ກະປູນາ ມັນຈະມີກິ່ນໂດຍສະເພາະມັນ. ແຕ່ວ່າຝັ່ງໄທເຫັນເຂົາໃສ່ນະ ໃສ່ອີ່ຫຍັງເກາະ ປາໝຶກແຫ້ງ ເຫັນເຂົາໃສ່ ມັນກະ
ແລ້ວແຕ່ພາກສ່ວນເນາະ ບາງບ່ອນ ບາງອັນນັ້ນກະ ບາງຄົນກະໃສ່ ບາງຄົນກະບໍ່ໃສ່. ແລ້ວກະຢານາງເນາະ ນ້ຳຢານາງເຂົາກະສ່ວນຫຼາຍກະໃສ່ຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ກະປູເປັນກະປູເນົ່າ ປາແດກກະປູນີ້ເຂົາບໍ່ຄ່ອຍໃສ່.
ແຕ່ທາງເໜືອເຂົາບໍ່ໃສ່ເລີຍເດ້ ຢານາງກັບເຂົ້າເບືອນະ.
ເຂົາແກງງ່າຍໆ ພີ່ນ້ອງ ອັນທາງລາວເໜືອເຮົາ
ຄ້າຍໆແກງຜັກເລີຍເນາະ.
ໃສ່ປາແດກ ເກືອ ແປ້ງນົວຫຍັງເລີຍກໍແລ້ວ. ກິນແບບຄືແກງທົ່ວໄປຫັ້ນແຫຼະ. ເຂົາບໍ່ໃສ່ອັນນັ້ນ ຢານາງ ເຂົາບໍ່ໃສ່
ຢານາງກັບເຂົ້າເບືອເຂົາບໍ່ໃສ່.
ນ້ອງລັດໄປແກງໃຫ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງຢູ່ຊຳເໜືອ ເຂົາກໍວ່າມັນກໍແປກໆດີ ເຂົາວ່າ ລົດຊາດ.
ແກງໝໍ້ແກງວ່າຊິໄປຊ້ຳເຊົ້າ ແລ້ວເບິດກ່ອນ. ກໍມາຊີມມາແຊບ ແຊບວ່າຊັ້ນ.
ບໍ່ທັນໄດ້ຈັກພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາມາຈັກ. ນີ້ໜໍ່ໄມ້ ອັນນີ້ໜໍ່ໄມ້ຖົງພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ດອງ ໜໍ່ໄມ້ຖົງ.
ໜໍ່ໄມ້ປີນີ້ໄດ້ນີ້ ໜໍ່ໄມ້.
ມັນຈະໄປໃສ?
ໄປເກັບຜັກຂະແຍງ.
ໄປເກັບຜັກຂະແຍງ.
ໂດຍ.
ໄປ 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 ນຳທາງຢູ່ໃສ? ບໍ່ ມັນມີ ຊິແກງໜໍ່ໄມ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງລັດກັບເອື້ອຍແລ່ນເຂົ້າໄປໃນບ້ານ ໄປວ່າຊິພາກັນໄປຊື້ຈິລໍມາໃສ່ ບໍ່ມີຄົນຂຸດພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ຂຸດ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ວ່າຢາກໄດ້ຈິລໍໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ນະ. ນີ້ເດ້ ນີ້ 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 ຂະແຍງ ນີ້ ນີ້
ຂະແຍງ
ນີ້ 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 ຕົວໃຫຍ່ມີຢູ່ນີ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ ນີ້ ລຸຍ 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 ເອົາແຕ່ຕົວຊິໃຫຍ່ເດີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ງົວກິນເຊີຍ
ແມ່ນບໍ່?
ງົວຄວາຍກິນເຊີຍ ນີ້.
ເອົາໂຕໃບສີໃຫຍ່ ເກັບເອົາໂລດ. ສ່ວນຫຼາຍງົວມັນຈະກິນ ຄວາຍຈະກິນເດີ້. ເກັບ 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 ໄດ້ຜູ້ລະອັນສອງອັນ. ມາ ມາ ນີ້ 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 ບັກຫຼາຍມັນ. ເອົາໂຕໃບມົນໆໃຫຍ່ໆ ໂຕໃບແຫຼມໆ ມັນໄຜ່ແຍງອັນນະ ແຍງກະປູບໍ່ເຂີນ ມັນບໍ່ຢາກຫອມ. ນີ້ ໂອ້ ຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າກໍເຂົາກ່ຽວນຳ ຕີໄປນຳພີ່ນ້ອງ ເห็ນບໍ່? ຕົງໄຮ່ຕົງນາພຸ້ນ. ໄດ້ບໍ່? ເອົາຖື ນີ້ ທີມງານເຮົາ ທີມງານລ່າໄຜ່ແຍງເດ້. ເຈົ້າຄືບໍ່ມາຂຸດຈຸຈີເດ້ ຍາມແລງເດ້. ຈຸຈີຫຼາຍເດ້ ໄປຈຸຈີຫຼາຍໆ ງົວກິນຄວາຍ. ຢູ່ໃສເຂົາລະຂຸດຈິຫຼໍເດ້ແຖວນີ້ ນີ້ບໍ່? ຕ້ອງໄປໄກບໍ່? ໂອ້ໂຫ ຂີ່ເຮືອໄປອີກ ໄປບັກໃກ້ໆມາ. ເຂົາຂາຍຈິຫຼໍຖືກພີ່ນ້ອງຢູ່ນີ້ນະ. ເຫັນເຂົາຂາຍມື້ວານບໍ່ ຫຼືມື້ຊືນ ເຂົາຂາຍ 25 ໂຕ 10 ພັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຊິຖືກຢູ່ປະມານ 2 ໂຕເຄິ່ງເນາະ ຕໍ່ 1,000 ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າໄລ່ເປັນໂຕກະ 2 ໂຕຕໍ່ 2 ບາດວ່າຊັ້ນຊະ 2 ໂຕຕໍ່ ໂຕລະ 2 ບາດ. ຫຶ ແມ່ນແຫຼະ 2 ໂຕ 2 ບາດເນາະ ໂຕລະບາດເນາະ ແຕ່ເປັນເງິນບາດ ກໍຖືວ່າຖືກຢູ່. ຢູ່ບ້ານ Khamseng ກໍໂຕລະ 2 ບາດເນາະ. ບໍ່ ບ້ານ Khamseng ກໍຂາຍຖືກຢູ່ຄືກັນພີ່ນ້ອງ 50 ໂຕ 20 ພັນ ກໍຊິຖືກ 2 ໂຕ 2 ບາດຄືກັນ. ແຕ່ເສັ້ນທາງອັນແພງ 50 ໂຕ 40 ພັນ 50 ໂຕ 50 ພັນ ຖືກໂຕລະພັນ. ໄປ ມາຮອດແລ້ວ. ເພື່ອມັນບໍ່ອັນນັ້ນ ນ້ອງລັດ ນ້ອງລັດຊິເປັນຄົນແກງ ຕອງຢານາງ.
ມັນເຂົາຕອງແລ້ວບໍ່ແຕ່ຄື
ເອີ ເຂົາຕອງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ເອີ
ຍັງມີຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ໄຜ່ແຍງພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ ບໍ່ໄດ້ເຫຍື່ອຊ້ຳບໍ່.
ໝູເດ້ ເອົາດິນອອກໃຫ້ແດ່ຕິ.
ບໍ່ຄັກປານໃດ.
ໝົກບວບເນາະ.
ດິນອີ່ຫຍັງ?
ດິນນ້ຳໃນໝໍ້. ເອົາມາຊິຈັບໃຫ້.
ດິນແນວໃດ?
ຫຼືວ່າໃຫ້ມັນບົກເອງ ໃສ່ເລີຍກັນບໍ່? ໃສ່ກັນເລີຍບໍ່?
ດິນເອົາບໍ່?
ດິນໃສ່ໝໍ້ໜຶ່ງຫັ້ນ. ມັນເຈຍະໆ. ຂ້ອຍເອົາໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ບໍ່ເງິນ 20,000? ເອົາບໍ່? ສະແດງວ່າຢູ່ໂຕະ ລືມເດ້. ເຫັນບໍ່ຕ້ອງເບິດຫຼາຍກໍໄດ້. ໂອ້ ໂອເຄ ພໍ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວຄົນ. ນີ້ຈະເບິດຈະສຽງພຸ້ນນະ. ທາງເດ້ ເອົາເດ້
ເລັວໆ ເອົາມາໃສ່ ເລັວໆ ເລັວໆ. ສູດໜໍ່ໄມ້ບ້ານເຮົາເດີພີ່ນ້ອງ ສູດແກງໜໍ່ໄມ້. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນເຂົ້າເບືອກັບນ້ຳຢານາງເນາະ.
ໃສ່ບໍ່ເບິດດອກ ມັນຊິໃຫຍ່ໂພດ.
ນ້ຳມາໃສ່ອີກກໍໄດ້.
ມັນຍັງອີກຖົງໜຶ່ງ.
ຮະ?
ຄືມັນຍັງອີກຖົງໜຶ່ງ.
ເພາະວ່ານ້ຳມັນ ຢ້ານນ້ຳມັນໜ້ອຍ.
ເພາະວ່າມັນຍັງມີອີກ.
ຄືຊິໃສ່ຫຼາຍ ແຕ່ກໍບໍ່ເຕີມນ້ຳເອົາ.
ໂອ້ ໃສ່ໄດ້ຍັງແຊບຢູ່ເດ້. ບໍ່ແປັບ ບໍ່ແປັບ ໄປເລາະຊື້ກິໂລກໍບໍ່ມີ ບໍ່ມີໃຜໄປເລີຍ. ຮູ້ສຶກວ່າຍັງຄາຫຼິ້ນໄພ້ຢູ່.
ສ່ຽວຊວນເມືອຕອນແລງ.
ອ່ະ ບໍ່ໄດ້ເມືອມື້ອື່ນຊະ.
ຈັກ ຖ້າມັນໃໝ່ກ່ອນ ຊິແລງໆເມືອກໍໄດ້ ຄັນຊິເມືອກໍຄິດຮອດປາກເຊເລີຍ.
ຂຸນເນາະ. ເອີ ພໍດີນະ. ໂອ້ ກະປູໜ້າເນາະ. ເຈົ້າຄືບໍ່ໄປຂຸດ?
ບໍ່ມີບໍ່ປາແດກກະປູ?
ບໍ່.
ເອີ ໃສ່ປາແດກເຮົາກໍໄດ້ ໃສ່ຕອນນຳ.
ສ່ວນຊັ້ນໄດ້ໄປຂຸດ.
ໂອ້
ໄກໆນີ້.
ມັນຕ້ອງ ຄັນຊິແກງມັນຕ້ອງໃສ່ກະປູແບບອືດໆແດ່ຈັກໜ່ອຍ ມີກິ່ນຈັກໜ່ອຍພໍດີ.
ເປັນແກະຕາກແດດ.
ຢານາງ ແລ້ວກະນ້ຳຢານາງ ແລ້ວກະນ້ຳ
ຕຳໃສ່ໄມ້ເນາະ ພິກເນາະ
ແລ້ວກະນ້ຳຫຍັງ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາເນາະ ເຂົ້າເບືອເນາະ.
ເຂົ້າເບືອ ເຂົ້າເບືອ
ເຂົ້າເບືອ ເຂົ້າມາແຫຼະ ມາຕຳເປັນເຂົ້າເບືອເນາະ ແລ້ວກະໝາກພິກໃສ່ ກະຊິມີປາແດກ ແລ້ວກະຄັນມີກະປູກະກະປູເນາະ ປາແດກ ແລ້ວກະກະປູ ພິກ ເກືອ ແປ້ງນົວເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ນ້ອງລັດ ແລ້ວກະອັນນີ້ໄວ້ກ່ອນ.
ໄປແຍງພີ່ນ້ອງໄປເກັບມາ.
มา แล้ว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 แกงหน่อไม้
แล้ว
ส่ำนี้นี่
มีแล้ว
อีหยังกัน
คนน่ะ
ยังไงจ้ะ
เก้อให้ว่าอีแม่ไปเอิ้นหมู่เลย
สีไผ บ่มีไผดอก
มีไผมาบ่
สบายดี คำแสงบัดพีน
กินหน่อไม้อีกแล้วบ้านนาบ้านนาพี่น้อง
แกงหน่อไม้นี่แหละกูมัก
นี่แหละคนทักกูผิดก็ญ้อนมึงนี่แหละ
เป็นหยัง
คำแสงวัดพีน
ว่าแต่คำซีได้เลย เอออ้ายอันนี้อ้ายอันนี้สบายดีอ้ายอ้ายคำซี
เขาเป็น FC
จะ เขาเป็น FC เด้ออ้ายคำซีว่าไปจังซั่น <laughs> เอ
เขาจื้อเจ้าอยู่อ่ะเขา FC เจ้า
อ ข้อย FC จะได้อ้าย
คำซีดิ
โอ้
มีอัน
นี่อ้ายคำซีนี่
เขาจะเอาเนาะ
ข้อย FC จะได้อ้ายคำซีว่ะโอ้เบิ
อืม
เขาพูดท้องออกนะ
ดเลย
กูเอิ้นตลอดว่าบ้านพี่
เออเป็นนำพวกมึงแล้วกับ
เดี๋ยวมาซื้อซอยข่อยในเด้อไอ้คำซีเด้อ
ข้อย FC จะได้อ้ายคำซีมันว่าไปจังซั่น เฮาเลยดีใจว่าเป็น FC บัดแล้วเพิ่นว่าอ้ายคำซีเบิดเลย คำแสงเด้อพี่น้องเด้อ มันขายกันเนาะคำสีคำแสงมันตัวซอคือกันพี่น้อง ตัว
แกงหน่อไม้นี่กินกับปลาเผาด้วยเนาะ
ฮะ
ปีนคือเมื่อก็ใส่
อืม
เบิ้งสิลองหอย
ให้แม่เด้
แม่
เฮตาซื้อมาแต่สวรรค์นี่
ซื้อมาจากอันนี้ดิ
เอามาพากมันไปไสพากมันนำไผ
โดยสาร
ฝากมันนำรถโดยสารเด้
เออ เมียง
อืม
คือนะเมียงเมียงอันหมู
แหนมเนือง
น้ำเนือง
เออแหนมเนืองอลิตาอยู่สวรรค์พี่น้องไปเผาแม่ปุ่งอะไรหยังแหละสิเกิดลูกเจ็บท้องนะต้
เขาจะได้เมื่อก่อนเลยมื้อนี้
องนอนอยู่โรงหมอ
ถ้าว่ามื้ออื่น
มื้อนี้เดินทางกลับพี่น้องคิดฮอดปากเซเลย คิดฮอดอัน ลูกชาย
ไปหาสอบขายดินครับ
ใครอยู่ใช่
ลูกชายเพิ่งเด้ ท้าวสดชื่น
บอกแวว
โอ้
<laughs> คิดฮอดบักแววท้าวสดชื่น
ดังกันก็ดังเนาะ อยู่พี่หมู่ก็จักนะ
อืม
เขาสุดๆ
สดชื่น
หมอกุ้งก็ลงไปคือกันเห็นมันคือกัน
บอก
ไผก็
หมอกุ้งก็ลงไป
โอ้หมอตัวเว้าอัน
ว่าอันนั้น
มาแม่
ผู้นั้นชื่อกุ้ง แล้วถามหา
มาเด้
กุ้งบ่ได้ไปนำบ่ให้กุ้งกุ้งใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ้าย
ไป
ของกันบ่ใช่
แห่ได้เฮ็ดมาแต่แซ่น
เอื้อย
ใช่ว่าบ่มี
ฮะฮะ
เออ
เอื้อยแล้วไปซื้อ
จะไปซื้อใหม่อีก
แม่เออเพื่อเอาอันนี้เด้เมื่อกี้
มาพี่น้อง แกงหน่อไม้เบิ่งผัก
กินข้าวเด้อ
ผู้ใดล่ะ
กินข้าวนำเด้อ
ไหนพัชริน สบายดี ไปแกงมาใหม่เด้อ
พี่แกงหน่อไม้บ้านเฮาเห็นไหม
แกงมาใหม่กับแหนมเนืองอลิตาฝากมาแต่สวรรค์ <laughs> กินแกงหน่อไม้ฝีมือน้องหลัด
อร่อยจัง ตับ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 อยู่
อีแม่บ่เลิศน้องรัดแกง
น้องรัดจ้าแกงแซ่บ
นั่นน่ะ
เขาบอกเอิ้นมาเบิ่งก็บ่มาเบิ่ง
เออขอถามซื่อ
แซ่บกว่าสิ
เฮาแกล้งเดี๋ยวเพราะว่าผู้ใหม่แกล้ง
ๆบ่มาขอถามว่าไผแกง
นะ
ใช่ว่าของเป็ด
ลืมใส่
มาแล้ว
กัดเอา เด้บ่กินบ่เด้ มาได้
อยากจะบ่ได้กินนะ จนบ่สนนำกล้อง
กล้องก็ขาดังเชื่อเลย
ก็ไปปะไอ้ใส่ ขอยบ่ทันได้ถ่ายคลิปจักเทื่อมีแต่เจ้าอยู่สิมาตู่ใส่หมู่บ่เห็นหมู่เฮ็ดเสียอยู่
คอนี่แหละ
เอาบ่บ่เจ้าแล้วแม่นไผซะ
ลืม
เฮ็ดค่าตังอยู่ใช้อยู่รถ
เป็นอยู่รถ
มาตู่ใส่เฮาได้บ่เฮา
บ่เปิด
เฮ็ดเสียเฮ็ดเสียนะ
บ่ได้ตู้
กันเฮาถ่ายคลิปนี้ว้าวแล้วได้ฮะตัดไปเลยแล้วได้ฮะ
เป็นแกง
ขอให้เจ้าถือเด้
เพิ่นคือเบิ่งเลย
แล้วเนาะ
เอ้ย
ล่ะ
กินข้าว
<laughs> ลิ้นมักบี
บ่ไปเห็นครับ
บ่ไป
ใช่รถถีเพิ่นไปเฮียนเพิ่นสิบัวหั่นบ่
เจ้าไปแม่เขาขี่มาอย่างแห้ง
มันเจหาน
มันบ่
มึงสาวนี่ไป
ไปเสาเกิดขี่
ตอนสาวอยากเป็นไข่ตอนใหญ่นี่บ่เป็นอยากไปโรงเรียนอย่างเดียวแล้วอยากออกแต่เหือด
ไปดินน้ำหมู่บ่
คือกันกับกู
ไปก็คือกันนั่นแหละ
ตอนยังหน่อยเนาะ ให้ไปโรงเรียน ไปหาหลอกของกับป้อมยิ่งกับป้อมพูดป่าผู้ดี แล้ว ติว่าเจ็บหัวเจ็บหางบ่
เดี๋ยวนี้
คนอยากไปอยากไปน้ำอายตีจนว่าอายตีจน
กูตัวแต่เป็นไข่กู
มันไงมาเฮียนหม้อแล้วก็บ่ได้อยากขาด
ไปเด้อไปหาผู้สาวเด้อ
มันมีผู้สาวเด้ บ่มี
แล้วว่าเราเสียโสดตั้งแต่ปอยู่ปหาพุ
โอ้ไผว่า
เอ้าก็จะเว้าเอง
เอากระดาษที่สูงก่อน
ไปหาผู้สาวมีผู้สาวตั้งแต่ปสี่ปหาพุ
นี่รู้แต่ว่าบ่ทันใช้ชดก่อน
เอ้ยตอนไหนซะ
มึง
มสี่
ไว้ให้
มาจะแม่แม่
ไปถ่ายอันตรายนะครับ ยางมันช่อยเขาตีสองเลย
บ่จะตีทองเขา
มาแม่
เอ้ารถอะไร
ห่วย
แต่เก่าอันยากกันเลยไง
บล็อกมันซะ
ดังพ่อ
เพราะว่าแล้ว
อ้วนบ่
ที่บ้านะ
ยาเล่านัก
บล็อกโลดได้บ่ได้บ่อันนั้นก็
อันนั้นพี่ผัดว่าให้กินข้าวเยอะๆเด้อลูกชาย
กินข้าวเยอะ
บอกลูกแม่บอกลูกเจ้าว่า
เราเยอะ ขาดวิตามินจากว่า
เอายาวิตามินให้เพิ่นเด้อยาวิตามินมาให้พอเด้
สำกินแล้ว
ๆเออ
อืม
เป็นได้
มา
เป็นแอร์
จ้ะ
จะเด็กก็กินนั้นนั่นแหละจะได้กินข้าว
งามมันตุมากแล้วเดี๋ยว
เอออ้วนมาเลย
อืม กินหวาน กินก็อันนั้นแหละว่าจะ กินดุๆแน่ก็ขึ้นแล้วแหละขึ้นไว
แซ่บอะไรกินกิน
เขาจะเดินทางเมื่อเลยได้ไหมเนี่ย
แล้ว
เมื่อมื้อนี้
จะหน่อยกินข้าวแล้วเตรียมเครื่องเตรียมของ
โทษ ลงไปเมื่อไว้
จักโมงแล้วนี่
ไว้ยัง
เบิดว่าสิไปแกะมือ
บ่ได้นอนบ่ลง
ไอ้ตาอยู่สวรรค์ถูก
ลิตาบ่ได้เมื่อน้ำลัง
เมื่อน้ำลังอย่าเบิ่งหน้าลาน
โอ้ยังบ่ทันออกได้บ่เออ
ข้อยก็เมื่อก่อน
ยังบ่ทันออกบ่
นะ
อืม
มาพี่น้องกินข้าว
อ่ะ
จะได้ปิดไว้เท่านี้แหละ มากินข้าวกินน้ำก่อนแล้วจังว่ากันเนาะ สิได้เดินหรือบ่เดินก็ จังไปเบิ่งกันทีหลัง
ไว้ตามหลัง เรื่องเดินบ่เดินบ่มีปัญหา
โอเคพี่น้อง
เดินตอนไหนก็ได้